นเล็กเนื้อเปื่อยจ้า วันนี้พิเศษลูกชิ้นไปเลยจ้า มาจ้า ลมวันนี้ลมแรงแรงจ้ะ ลูกชิ้นเขาก็อร่อยอร่อย ลูกชิ้นเนื้อแบบ เนื้อนุ่มดีคัก มาจ้า วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยจ้า ลมแรงแรงวันนี้ บรรยากาศแบบขาดไม่ได้จ้า ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องแบบมีใบโหระพาแซ่บๆ มาจ้า วันนี้มากินคนเดียวจ้า ไม่มีลูกน้องมาจ้าวันนี้ คนก็เยอะเต็มร้านตลอดเลยจ้า นู่น วันนี้พิเศษเด้อ พิเศษ
เหนียวดี คนก็
ลูกชิ้นตั้งห้าลูก
คนก็เยอะ
อิ่มจุก
มาจากทางใกล้ทางไกลเขาก็แวะกินร้านนี้กัน